ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่ง สะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
Mazda BT 50 ใหม่
True Online เน็ตบ้านระดับหนึ่งแรงเพื่อทุกคน มาพร้อมเราเตอร์ Wi-Fi 7 เทคโนโลยีใหม่สุดในโลก แรงกว่าเดิม เล่นเกมลื่นสุด ดูคอนเทนต์ไม่สะดุด เชื่อมความสนุกทั้งหนัง กีฬา ซีรีส์ True Online เชื่อมต่อทุกคนไว้ด้วยกันถึง 31 ธันวาคมนี้
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
เล่าแท้
เล่าแท้ คือไก่ก็อายแหละมือว่านนี่ก็ขออังเป่าอังเป่าซ่องเอามือนี้ก็ได้เตรียมมาให้
อังเปาให้หมอแวขอให้ผองพนะ
สาวซ้ำน้อยพ่อหนาให้เขาเอิ้นว่าป๋าขาป๋าขา
ป๋าขาป๋าขา
นะ
แล้วไอ้กิตติสิคู่กับไผ
เอ้ยอยู่ผู้เดียวนี่ละ บ่ต้องมีครูหรอกครับ
สิขอสมัครกับอะไร
บ่ไม่ของแข้งของขาหรอกครับ
บ่มาของแข้ง
บ่ต้องมาของแข้งของขาครับ
จริงไหม ทายาทรุ่น 3 ชอบทำธุรกิจครอบครัวเจ๊งใน B Times พุธที่ 12 กุมภาพันธ์ เวลา 5 ทุ่มครึ่ง
มาตามรอยร้านอาหารอร่อยกันดีกว่าค่ะ
จัดไปทั้งก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟอาหารเวียดนามข้าวตังปูและราเมนเส้นนุ่ม
ๆ และยังมีติ่มซำนะคะ และเบเกอรี่ปิดท้ายค่ะ ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วพุธนี้ 8:25 น.
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ข้าถามหน่อยว่าไก่ตัวเนี้ยชื่ออะไร
บัว
เป็ดที่เองเลี้ยงน่ะชื่ออะไร
ก็บัว
ควายในคอกชื่ออะไร
ก็บัวไง
กลับคอกกันดีกว่าเนาะนางบัวของพี่ขวัญ
ไอ้ขวัญ
ไอ้ขวัญ
พ่อเขาว่าไอ้ขวัญนี่มันมาส่งเองที่บ้าน มันชอบเองหรือเปล่าวะ
ดีใจนะครับก็เลยร้องไห้
ไม่อยากรู้เลยนะเนี่ยว่าพี่เทพสนิทกับแก้วขนาดนี้
เทพเอ็งมาทางไหนกลับไปทางนั้น
ฉันไม่กลับ
ชาวบ้านเขาพูดกันไปทั่วแล้วนะ แล้วคนที่เสียชื่อก็คือนางแก้ว
ข้าไม่ได้รักแก้ว ข้ารักบัว
ถ้าคุณไม่ได้รักขวัญ ก็ปล่อยขวัญมาให้ฉันเถอะนะคะ
เริ่มต้นด้วยการโกหก ทุกอย่างก็คือการโกหก คำว่ารักมันอาจจะเป็นคำโกหกก็ได้
ข้าคนบ้านนอก ข้าหลอกใครไม่เป็น อย่างที่เอ็งเห็น ข้าเป็น
อีบัวกับไอ้ขวัญเร็วๆนี้ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
เมื่อเริ่มมีเสมหะ อาจส่งผลมากกว่าที่คุณคิด
ใช้แนคลองมีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัม ละลายเสมหะอย่างมีประสิทธิภาพแนคลองจากเยอรมนีสำหรับผู้ใหญ่และเด็กอายุ 6 ปีขึ้นไป
จริงจังเรื่องรสชาติขนาดนี้
ต้องเลเลย
หอมมันเข้มข้นถึงรสไข่เค็ม กลับมาแล้วตามคำเรียกร้อง เลตัวจริงเรื่องรสชาติ
ไม่ขอให้ลืม อะไรและใครทั้งนั้น
เลรสไข่เค็มและรสชีสและหัวหอม